แต่ว่าป๊าป๊าจะรอมาเราก็อยากเจอป๊าป๊าทุกเวลาเลยอยากรักคนได้ไหมวะ เดี๋ยวป๊าป๊าน่าจะไม่รอ
รู้ได้ไง เจอกัน
แต่ตอนพาเดินผ่านมันไม่เจอ แต่ว่าป๊าป๊าจะรอมาเราก็อยากเจอป๊าป๊าทุกเวลาเลยอยากรักคนได้ไหมวะ
ไม่ต้องร้อง
ป๊าป๊าอย่ารอป๊าป๊า
รอครับลูก
ป๊าป๊ารอจริงไหมอ่ะ
รอจริงๆสิ ออกมาทีไรก็เจอกันนี่นา
จริงเลยได้ไหมอ่ะจริงเลยอ่ะ
จริงๆ
แล้วป๊าป๊าจะรอที่โรงอาหารป๊าป๊าเราคนเดินผ่านแบบไม่เจอป๊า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 ต้องให้น้องคนเดินผ่านแล้วต้องเจอป๊าป๊าดิ ป๊าป๊าอยากให้น้องคนเดินผ่านเจอป๊าป๊า
มันก็มีเวลาที่ป๊าไปกินข้าวมั่งไปอะไรมั่งไง
ไม่ได้ไม่อยากให้ป๊าป๊าไปกินข้าวก็อยากให้ป๊าป๊ารอที่โรงอาหารเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะป๊าป๊า
ครับลูกจะพยายามนะจะพยายามให้ถึงที่สุดแหละ